สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องมื้อนี้พี่TIK'S สิพาพี่น้องมาแต่งเค้กปีใหม่เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้า เค้กนี้พี่TIK'S อ่าจะพาเฮ็ดเป็นนาฬิกาค่ะพี่น้องก็คือว่านับถอยหลังเนาะค่ะเนาะ เป็นนาฬิกา พี่TIK'S จะใส่เค้กอ่าวานิลลาสองแผ่นค่ะ แล้วก็ลงด้วยอ่าเบเตอร์ครีมเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยเนื้อครีมให้เรียบเนียนจ้า ก็คือว่าช่วงปีใหม่นี่ค่ะพี่น้องก็คือว่าเฮาสิเน้นเป็นแบบว่าอ่าสีคือว่าโทนสีทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นหยังคือเอาโทนสีทองก็เพราะว่าก็คือว่าปีใหม่ก็คือว่าขอให้ร่ำรวยเงินทองจั่งซี้นะค่ะคือว่าเป็นแบบว่าเป็นโชคลาภประมาณนั้นค่ะเนาะสีโชคลาภร่ำรวยเงินทองค่ะพี่น้อง มั่งมีสีสุขเนาะค่ะเนาะ สีทอง พี่TIK'Sก็เลยสิสิพาสเปรย์สีทองอ่าพี่TIK'Sสเปรย์สีทองค่ะพี่น้อง ทำเป็นอ่า หน้าปัดนาฬิกาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราเว้นช่วงกลางไว้จ้าเราเว้นช่วงกลางไว้เป็นสีขาว หลังจากนั้นเนาะจ้าพี่TIK'Sก็จะสเปรย์สีอ่าอ่าเค้กเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแบบว่ารอบเค้กน่ะสเปรย์ นี่จ้าพี่น้องเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็โรยไข่มุกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เป็นคือกับว่าหน้าปัดมีเพชรมีไข่มุกเนาะจ้าขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่TIK'S